สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูล กับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 5 มิถุนายนนะครับ โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจ ให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเยอะมากขึ้นนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลลีกเอเชียที่ผมวิจารณ์เองกับมือเช่นกันนะครับ เป็นศึกเคลีก1เกาหลีใต้นะครับ เป็นการเจอกันระหว่างอินชอนยูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านพบกับกังวอน FC นะครับ อินชอนตอนนี้ฟอร์มแย่มากนะครับหล่นมารั้งรองบนครับลงเล่นมา 4 เกมเนี่ยเก็บมา 2 แต้ม พวกเขาเป็นทีมที่มีปัญหาภายในนะครับ ตอนนี้เยอะมากเกมรับเนี่ยเละเทะนะครับล่าสุดเนี่ยแพ้ต่อโปฮังสตีลเลอร์ 1-4 นะครับแล้วก็แนวรุกเนี่ยถือว่ามีปัญหาหนักนะครับเนื่องจากสเตฟานมูโกซ่าเนี่ยกองหน้าตัวเก่งเนี่ยสภาพร่างกายยังไม่ฟิตนะครับแล้วก็วันนี้ครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานทางเดเร่เคอินเดกับราชิดมาซีครับ2กองหน้าต่างชาติเนี่ยที่มีปัญหาบาดเจ็บครับตรงนี้ครับทำให้เกมรุกของทางเจ้าถิ่นครับอินชอนเนี่ยมีปัญหานะครับเกมรับก็แย่เกมรุกก็ขาดตัวเก่งถึง 2 คนครับแล้วก็บูโกซ่าเนี่ยสภาพร่างกายก็ไม่สมบูรณ์วันนี้ครับเจอกับทางกังวอน FC ครับซึ่งชื่อชั้นเนี่ยอาจจะไม่เหนือกว่าเยอะนะครับแต่กังวอนเนี่ยเป็นทีมที่น่าจับตามองนะครับเป็นทีมพลังหนุ่มนะครับมีความฟิตสูงแล้วก็วินัยในการเล่นเนี่ยดีมากแนวรุกนะครับมีนักเตะอย่างพวกโคมูยอนโชแจวอนนะครับแล้วก็ตัวปั้นเกมอย่างฮันกุกยอนนะครับอดีตกองกลางทีมชาติเกาหลีใต้ผมมองนะครับว่ากังวอนเนี่ยอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับแล้วก็เป็นทีมที่ต่อบอลกันไว pressing กันค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับกำแพงที่เปิดมาให้กังวอนครับเป็นต่อที่ 0.25 อาจจะดูค่อนข้างเชียร์ลำบากนะครับเมื่อมาเยือนครับแต่ผมมองนะว่ากังวลชั่วโมงนี้กำลังมั่นใจแล้วก็เจ้าถิ่นเนี่ยอยู่ในช่วงขาลงชัดเจนครับกำแพงแบบนี้ก็พากหวังให้เต็มเชียร์ทางกังวอนครับสุดท้ายเชื่อว่ามีโอกาสบุกมาเฮเต็มด้วยการเบียดชนะได้เชียร์กังวอน FC นะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ